วันนี้ขอสั่งเป็นเมนูที่สั่งประจำนะครับส้มตำผักหวานปูปลาร้าครับส้มตำผักหวานทะเลหน้าตาเป็นแบบนี้น่ากินไหมครับคือถ้ามาเนี่ยต้องสั่งนะครับแล้วก็ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวผักหวานชามเล็กนะครับถ้าชามใหญ่นี่อาจจะกินไม่หมดนะครับเพราะว่ามาคนเดียวนะครับต่อด้วยกระเพราหมูกรอบนะครับซึ่งกระเพราหมูกรอบที่นี่เขาจะใช้ซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะครับรสชาตินี่ก็ถือว่าโดนเลยนะครับที่นี่นะครับคือร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานที่จะพามากินนะครับตั้งอยู่ถนนเพิ่มสินครับถ้าใครที่อยู่แถวนี้นะครับน่าจะคุ้นเคยนะครับเพราะว่าร้านเนี่ยเปิดมานานแล้ว Trafficpro Showtime วันนี้นะครับกับผมอาร์ตี้จิตพนุใครที่ชอบผักหวานเนี่ยห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวผักหวานนะครับคือร้านนี้เขาเปิดมานานแล้วครับที่ถนนเพิ่มสินนี่เองแหละครับคือนอกเหนือจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีอาหารตามสั่งนะครับมีอาหารแบบสไตล์อีสานด้วยอย่างส้มตำผักหวานนะครับเขาบอกว่าเมนูนี้ใครไปต้องสั่งนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยครับพิกัดชัดๆของทางร้านนะครับอยู่ระหว่างซอยเพิ่มสินสิบสามและซอยเพิ่มสินสิบห้านะครับสังเกตป้ายก๋วยเตี๋ยวผักหวานนะครับมีที่จอดรถหลายคันนะครับพอเข้ามาในร้านเนี่ยโซนครัวจะอยู่ด้านหน้านะครับโซนนั่งกินก็จะมีทั้งข้างนอกแล้วก็ในห้องแอร์นะครับช่วงเที่ยงๆเนี่ยคนจะเยอะนะครับแต่วันนี้ผมมาเนี่ยร้านใกล้ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่เปิ้ลเจ้าของร้านกันก่อนนะครับว่าแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวผักหวานเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับพี่เปิ้ล
ประมาณ ยี่สิบสาม ปีได้ ตั้งแต่คุณพ่อเลยบุกเบิกมาตั้งแต่ร้านเป็นหลังคามุงจาก จนมาเป็นร้านแบบอย่างเงี้ย ที่เป็นหลังคาแข็งแรง
อืม <laughs>
<laughs> ตอนแรกเป็นก๋วยเตี๋ยว ผักบุ้งนี่แหละ เป็นผักบุ้ง
ครับ
คุณพ่อบอกว่า ผักบุ้งเนี่ยเวลาซื้อมาแล้วมันก็แข็ง
อืม
เวลาใช้มันก็ใช้ได้แค่ครึ่งเดียว เขาก็ไป ศึกษามาว่าผักหวานมันน่าจะ น่าทดลองดู น่าลองดู เขาก็ไปหาซื้อมาจนได้มาเป็นสูตรผักหวานของของเขาเอง
อืม
สูตรลับความอร่อยก็คือหนึ่งผักมันสด สองน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวเรานี่จะหอมเข้มข้น นอกจากก๋วยเตี๋ยวก็จะมีพวกอาหารอีสาน ส้มตำ ส้มตำมะละกอ ส้มตำผักหวาน
ครับ
ซึ่งเป็น signature ของที่นี่เลยคือส้มตำผักหวาน
อื
ใครมาก็ต้องอยากลองว่ามันเป็นยังไง
ม
ไก่ทอดนี่ลูกค้าก็ชอบ ยำผักหวาน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูหลักของที่นี่ที่ใครมาก็จะสั่ง ไม้ผักเวลาเอามาเนี่ยมันก็จะยาวนิดนึงแล้วก็ต้องมาเด็ดเอายอดมัน
ครับ
แล้วเราก็เอามาลวก ทุกอย่างเราลวกหมด ส้มตำเราก็ต้องลวก พวกยำก็ต้องลวก ลวกผักหวานก่อนเพื่อไม่ให้มันเหม็นเขียวแล้วก็กรอบ จริงๆอะผักหวานเนี่ยมันมีทั้งปีแหละ แต่ไม่ชอบความหนาว หน้าหนาวจะน้อยมาก บางครั้งที่ร้านก็ไม่มีเลย มีเจ้าประจำ เพราะว่าเขาจะเป็นไร่ไร่ใหญ่เลยปลูกเยอะ
นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารนะครับที่ผมจะกินในวันนี้นะครับมาดูกันชัดๆนะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวผักหวานครับก็ได้ผักหวานมาฉ่ำๆเลยนะครับทุกคนส่วนส้มตำผักหวานปูปลาร้านะครับต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นถูกใจนะครับเอาผักหวานเนี่ยไปลวกก่อนแล้วก็ทำเครื่องส้มตำนะครับแล้วก็มาราดบนผักหวานแบบนี้นะครับได้กินผักหวานเนี่ยเต็มๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นส้มตำผักหวานทะเลนะครับใครชอบแนวซีฟู้ดนะครับกุ้งปลาหมึกเนี่ยก็สามารถสั่งได้ครับและนี่ก็คือกระเพราหมูกรอบราดข้าวนะครับที่มาทีไรต้องสั่งทุกทีนะครับผมว่าหมูกรอบที่เนี่ย ก็ชิ้นใหญ่นะครับคือกินแล้วเนี่ยรสชาติก็เข้มข้นถูกใจครับแล้วก็ได้เวลากินแล้วนะครับทุกคนครับอย่างผมเองคิดว่าเอ๊ะวันๆเนี่ยเรากินผักน้อยนะครับคือถ้ามาที่นี่ฮะจะมีความรู้สึกว่าได้กินผักเยอะมากนะครับโดยเฉพาะผักหวานครับอีกเมนูที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือยำผักหวานครับเขาจะเอาผักหวานนี่ไปทอดกรอบก่อนนะครับคือถ้ากินเปล่าๆเนี่ยก็คือรสชาติดีเลยนะครับเด็กๆเนี่ยก็กินได้แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานเนี่ยนะครับเปิดวันไหนบ้างครับพี่เปิ้ล
เปิดทุกวันค่ะ หยุดทุกวันอังคาร ยกเว้นอังคารต้นเดือน แปดโมงถึงสามโมงครึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวผักหวานก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองทานก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารที่เรามีอาหารหลากหลาย
ใครที่ชอบผักหวานนะครับก็แวะมาทานกันได้ครับ Trafficpro Showtime สัปดาห์หน้านะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปกินหรือว่าไปดูอะไรที่น่าสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ